วันนี้ The First Agent เราจะพามาดู บ้านที่ใกล้ 5 แยกปากเกร็ด ใกล้รถไฟฟ้าสายสีชมพู หมู่บ้านปากเกร็ดวิลเลจบ้านหลังนี้อยู่ในซอยติวานนท์ปากเกร็ด 20 เมื่อเข้าซอยมาเลี้ยวซ้ายซอยแรก ปากเกร็ดวิลเลจ 2 ตรงมาจนถึงแยกเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาอีกที ซอยหมู่บ้านปากเกร็ดวิลเลจ2/1 ค่ะ จะเห็นบ้านประตูม้วนสีขาวบ้านเลขที่ 43/377 บ้านนี้เป็นทาวน์เฮาส์2ชั้น รีโนเวทให้แล้วสวยเรียบร้อยเลยค่ะ ขนาดบ้าน 21 ตารางวา หน้าบ้านหันทางทิศเหนือ ติดปั๊มน้ำแทงน้ำให้แล้วเรียบร้อย ส่วนต่อเติมหน้าบ้านถึงแม้ว่าจะต่อหลังคาออกมามิดชิดมากๆ แต่ว่าก็ยังมีการเว้นช่องแสงไว้ให้แสงผ่านลงมาได้ทำให้บรรยากาศของบ้านไม่อึดอัดทึบจนเกินไปค่ะ ภายในตัวบ้านก็ทาสีเดินระบบน้ำไฟดูแลไว้ให้อย่างดีเรียบร้อยมากๆ เรียกได้ว่าจะไม่ต้องปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ
แทบ
โซนหลังบ้านที่ต่อเติมโซนครัวออกมา มีบริเวณซักล้างที่เปิดออกไปได้โล่งโปร่งสบายแบบนี้เลย หลังคาชั้น 2 ก็มีช่องแสงให้แสงลอดผ่านลงมาได้เหมือนกันค่ะ เจ้าของเป็นสถาปนิกเองก็เลยออกแบบบ้านออกมาได้สวยมากๆสนใจนัดดูบ้านจริงหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อได้ที่ @thefirstagent หรือเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจแต่ยังไม่มั่นใจว่าจะกู้ได้ไหม ติดต่อถามเรื่องสินเชื่อได้ฟรีเช่นเดียวกันค่ะ